สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ จ๊ะเอ๋เรื่องเล่าจากหลุมศพ ก่อนที่จะเข้าไปรับชม รับฟัง ฝากกดแชร์ กดไลค์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ ห้องสีขาวกับความรักสีดำ ย้อนไปสมัย10 ปีที่แล้ว ตอนนั้นยังเป็นนิสิตคณะพยาบาลศาสตร์ ปีที่ 2 เวลาที่เรียนเป็นมหาลัยที่ใหญ่ พอเวลาที่จะเอนทรานก็จะเป็นลำดับต้นๆที่เด็กๆจากต่างจังหวัด จะเลือกมาเรียนที่นี่กัน พอเอ็นติดที่นั่น ก็ต้องไปพักที่หอพักประจำ จะแบ่งหอพักเป็นหอชาย หอหญิง แล้วเราก็มีรูมเมทอยู่คนหนึ่ง เขาชื่อว่าตู่ ตู่นั้นจะมีพี่ชายคนหนึ่งเอ็นติดคณะแพทย์ มหาวิทยาลัยเดียวกัน ทุกครั้งที่พ่อกับแม่ส่งของมาให้ ตู่ต้องไปเอาที่พี่ชาย เพราะว่าหอของพี่ชายนั้นมีรปภ.คนรักษาความปลอดภัยที่เขาสามารถเก็บของไว้ให้ได้ อยู่มาวันหนึ่งตู่ได้ทักบอกเราว่า เฮ้ย เดี๋ยวไปเอาของที่พี่กัน เพราะว่าแม่ฝากมาให้ จะได้เอาของมาแบ่งกันกิน เราก็บอกว่าได้ได้ เดี๋ยวจะไปด้วย พอมาถึงหอพักของพี่ชาย หอของพี่ชายนั้นจะอยู่ตีนเขา มีทั้งหมด 5 ชั้น ชั้นแรกจะเป็นลานจอดรถ ห้องของพี่จะอยู่ชั้นที่ 5 เมื่อก่อนมันไม่มีลิฟต์ ก็เลยต้องเดินขึ้นไป เมื่อไปถึงชั้นบนสุด ห้องของพี่อยู่ห้องสุดท้ายริมสุด ต้องเดินผ่านห้องแรกไปจนถึงห้องสุดท้าย ตอนที่เดินผ่านห้องแรกนั้น ได้บังเอิญหันไปมอง เพราะว่าห้องไม่ได้ปิดไว้ ห้องนั้นจะสีขาวโพลน ใหญ่มาก แต่ก็แอบสงสัยว่า หอก็เก่า แต่ทำไมห้องนี้ถึงใหม่จัง เพราะว่าถ้าเวลาย้ายออก คงไม่มีเวลาให้รีโนเวท เพราะมีคนเตรียมต่อที่จะเข้าห้องตลอดเวลา ก็เลยเกิดความสงสัยว่าขนาดหอเรายังจองเกือบไม่ทันเลย แต่ที่มันแปลกก็คือว่า พอผ่านไปห้องอื่นมันก็ปกตินะ สีก็ไม่ขาว จะเก่าๆ บางทีห้องพักก็มี 3 คนบ้าง 5 คนบ้าง แต่ที่จริง 1 ห้องต้องมีห้องพักถึง 6 คน ก็เลยคิดว่าจะปล่อยห้องแรกไว้ทำไมนะ พอเดินมาถึงห้องของพี่ ห้องของพี่จะมีคนพักอยู่ 4 คน เราก็เลยได้สังเกตดูห้องนิดนึง พอพี่เอาของเสร็จก็บอกปะ เดี๋ยวพี่เดินไปส่ง เดี๋ยวขับรถไปส่งที่หอก็ได้ เดินออกจากห้องของพี่ ก็จะผ่านห้องสุดท้าย พอเราเดินตามหลังพี่ เราก็ได้เห็นว่าพี่ได้เหลือบไปมองนิดนึง แล้วก็ก้มหน้าลง แล้วพี่ก็รีบเดินลงไป เราก็เริ่มเอะใจ ห้องนั้นมันน่าจะมีอะไรแน่เลย แต่ก็ไม่กล้าถาม จนพี่มาส่งถึงหอ แล้วก็ไม่ได้ถามเลย พอวันถัดมา ไอ้ตู่ก็บอกว่าเฮ้ยมึงเดี๋ยววันนี้ไปเอาของที่พี่กันแต่ไม่ต้องไปที่หอละเดี๋ยวไปที่คณะแพทย์เลยเพราะว่าวันนี้อ่ะพี่เข้าเวร เขาอยู่แอคเทิร์นละปีสุดท้ายละ เดี๋ยวไปเจอพี่ที่คณะเลย พอไปถึงก็เจอพี่ชายนั่งคุยกันอยู่ไอ้เราก็หันไปมองตึกนั้นเพราะว่ายังคาใจพอพี่เขาเห็นเขาก็เลยถามว่า ทำไมมองที่ตึกพี่บ่อยจัง เราก็ได้โอกาสถามพอดี บอกว่าพี่ ชั้นหน้าห้องแรกอ่ะมันมีอะไร ทำไมเขาปล่อยว่างไว้อย่างนั้น แล้วก็เป็นสีขาวด้วย แกก็ยิ้มแล้วก็บอกว่า เดี๋ยวว่างๆก่อนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง พอเท่านั้นแหละก็นึกสนุกละคงได้ฟังเรื่องผีๆ เพราะว่าหลังต่อมาตอนเที่ยงๆก็ได้เจอกับพี่ เพราะไปทานข้าวเที่ยงก็เลยเจอนั่งทานข้าวอยู่ตรงนั้นก็ได้เข้ามาทัก แกบอกว่ายังอยากจะฟังเรื่องที่ตึกไหมล่ะแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังพอมีเวลาว่างพอดี ไอเราด้วยความอยากฟังก็เลยบอกว่าเล่าเลยพี่เดี๋ยวรอฟังอยู่ พี่ก็ได้เล่าว่า ย้อนไปตอนที่มาเรียนที่นี่ใหม่ๆได้รู้จักเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนน่ะมีชื่อว่าคทา สมัยนั้นน่ะคทาเขาอยู่กรุงเทพและเอ็นติดที่นี่ ก็เลยต้องมาเรียนที่นี่ เรียนเก่งพูดน้อยหน้าตาดีแล้วก็หล่อ แต่ว่าเสียดายที่มีแฟนแล้วเป็นแฟนที่คบกันมาตั้งแต่สมัยที่เรียนอยู่ม.ต้นแล้วแต่เอ็นติดคนละคณะกัน ด้วยความเป็นลูกคนเดียวก็ได้สัญญากับแม่ว่าต้องเรียนให้จบหมอให้ได้เพราะว่า ถ้าไปเรียนอยู่ใกล้ๆกับแฟนคงจะไม่จบแน่ๆถ้าจะจบก็น่าจะยาก ก็เลยคุยกันว่าเอางี้ละกันถ้าปิดเทอมอ่ะเดี๋ยวกลับมาเจอกันที่กรุงเทพ ก็ได้แยกย้ายไปเรียนที่มหาลัยของตัวเอง แต่เชื่อไหม คำว่าความรักอ่ะยากมากที่จะมีจริง เคยได้ยินคำนี้ว่า3 วันจากนารีเป็นอื่น เรื่องนี้มันเป็นอย่างนี้ทุกๆครั้งที่หมอคทาเขาจะกลับไปกรุงเทพเขาจะต้องเขียนจดหมายก่อนบอกว่า วันนั้นวันนี้นะเราจะกลับไปและเดี๋ยวไปเจอกัน เพราะว่าสมัยก่อนมันไม่ได้มีโทรศัพท์หรือว่า Facebook สักขนาดนั้นขนาดโทรศัพท์บ้านยังไม่มีเลย แต่ว่าวันที่หมอคทากลับอะ ไม่ได้เขียนจดหมายไปบอกก่อน เลยได้กลับไปเห็นภาพบาดตาบาดใจของแฟนตัวเองที่อยู่กับชายอื่น ทำให้ได้รู้ว่าตัวเองอะอกหักแล้ว ก็เลยกลับมาที่บ้าน ไม่ได้พูดคุยกับใคร อยู่บ้านสัก 2-3 วัน พอรุ่งเช้า หมอกระทาก็ได้เดินทางกลับมหาวิทยาลัย แต่แม่ก็แปลกใจสงสัยว่าต้องไปเจออะไรมาแน่นอนเลย เซนส์ของผู้หญิงเขาก็บอกว่า น่าจะเป็นเรื่องของแฟนเขาแหละแต่แม่ก็ไม่ได้คุยอะไรมากเพราะคิดว่าสักพักคงจะทำใจได้เอง คราวนี้พอกลับมาถึงมหาลัย หมอคทาก็ได้เปลี่ยนไป จากเป็นคนที่พูดบ้างยิ้มบ้างหัวเราะบ้าง กลายเป็นคนที่เงียบขรึมไม่พูดเก็บกดไม่สุงสิงกับใคร จะคุยก็แค่เพื่อนสนิทในห้องเท่านั้น แล้วก็จะไม่ค่อยไปที่ไหนนอกจากไปที่ตึกเรียนแล้วก็กลับมาห้องของตัวเองนอกนั้นจะไม่ไปไหนเลยไปเที่ยวก็ไม่ไปด้วยนะ เวลาก็ผ่านมาประมาณเกือบเดือนได้ยังใช้ชีวิตอยู่เหมือนเดิมปกติ จนเข้าสู่ช่วงเวลาที่เราต้องไปเรียนกับอาจารย์ใหญ่ คำว่าอาจารย์ใหญ่นั้นก็คือคนที่เสียชีวิตแล้วแต่บริจาคร่างกายไว้ให้กับคณะแพทย์เพื่อศึกษาต่อ การที่เราจะต้องเรียนกับอาจารย์ใหญ่ต้องแบ่งเป็นกลุ่ม 1 บอดี้ต่อนักศึกษา 2-3 นักศึกษา ในวันที่เรียนครั้งแรกจะมีการขอขมาซึ่งจะมีการซื้อพวงมาลัยไปขอขมา พอแอสไซน์งานกัน ก็ได้เป็น1 body ต่อ2คนใครคู่กับใครหมอคทาก็ได้คู่กับเพื่อนอีกคนหนึ่ง ตอนนั้นหมอคทาก็ได้ถือพวงมาลัยไปที่อาจารย์ใหญ่ก็ไม่ได้พูดได้จากับใคร สมัยก่อนจะมีโต๊ะสแตนเลสที่วางห่างๆกันพร้อมกับถุงซิปสีเขียวที่ยังไม่ได้เปิด ให้นักศึกษาทุกคนทำพิธีกรถึงจะเปิดซิปได้ พอเสร็จพิธีก็ได้เริ่มทำการเรียนกัน แต่คุณเชื่อไหมตั้งแต่ชั่วโมงนั้นน่ะที่หมอคทาได้เรียนกับอาจารย์ใหญ่ ผมมีความรู้สึกว่า หมอคทานะเปลี่ยนไป เป็นคนที่เริ่มพูดกับเพื่อนคนอื่นเป็นคนที่เริ่มมีอัธยาศัยมากขึ้น ถึงว่าจะไม่มากก็เถอะ แต่ก็ว่านะเหมือนกับเป็นคนละคนไปเลย ถ้าสังเกตดีๆผมว่าอารมณ์เหมือนกับว่าเขากำลังมีความรักนะแต่ก็แปลกจังไปรักกับใครเนี่ย พอพี่ของตู่ออกไปคุยกับเพื่อนคนอื่นเพื่อนคนอื่นก็บอกว่าก็ดีแล้วเนี่ย ก็ดีแล้วแหละจะได้ไม่ต้องไปคิดถึงแฟนเก่า แต่ก็นะหมอกระทาก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมคือเรียนเสร็จจากคณะก็กลับไปที่หอเพื่ออ่านหนังสือต่อก็จะใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้ตลอดเลย จะอารมณ์ดีมากๆก็ต่อเมื่อ เรียนที่ชั่วโมงของอาจารย์ใหญ่เท่านั้น แต่เรียนชั่วโมงอื่นก็จะเงียบปกตินะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาเหมือนเดิม ช่วงเวลาทานข้าวก็จะมีคุยกับเพื่อนบ้างแต่ว่าก็จะเป็นเพื่อนในหอเท่านั้น สมัยนั้นน่ะเป็นทุกๆที่เวลาเขามีเวลาว่างกันตอนเย็นๆหรือว่าดึกๆอ่ะเขาจะไปเที่ยวผับกัน ไม่ว่าจะเป็นคณะไหนแล้วก็ผับน่ะอยู่ใกล้ๆมหาลัยด้วย พวกเราก็เลยไปกันแล้วก็ชวนหมอคทานั้นไป แต่หมอคทาบอกว่าไม่ไปจะอ่านหนังสือแต่ถ้าอยากไปแล้วไม่มีตังบอกนะเดี๋ยวตังให้ จะได้ไปไปกันเถอะ เพื่อนๆก็ได้คะยั้นคะยอเพื่อให้หมอคทาไปด้วยแต่สุดท้ายหมอคทาก็ไม่ไปก็เลยได้ไปเที่ยวกัน วันนั้นจำได้ว่า เราไปเที่ยวแต่ว่าเรากลับเร็ว จริงๆมันต้องกลับประมาณตีสองตีสามแต่ว่าบรรยากาศมันไม่สนุกก็เลยกลับตั้งแต่เที่ยงคืน เลยพากันกลับหอกัน เมื่อกลับมาถึงหอก็ไม่เจอหมอคทาเราก็รอประมาณชั่วโมงหนึ่ง เอ๊ะมันไปไหนเนี่ยทำไมยังไม่มาอีก เดินลงไปหาข้างล่างรถก็จอดอยู่แต่ตัวคนน่ะสิไปไหน ก็เลยแยกย้ายกันเพื่อที่จะตามหาหมอคทา หายังไงก็หาไม่เจอ จนมีความรู้สึก เหมือนอะไรโดนใจสักอย่างบอกว่า ไปหาที่ตึกอาจารย์ใหญ่สิ ไอเราพอคิดได้อย่างนั้นก็ชวนเพื่อนๆพากันไปหาที่ตึกอาจารย์ใหญ่ พอไปถึงตึกเดินเลยรปภ.ไปมันก็จะมีไม้หินอ่อนอยู่หน้าตึก ก็จะเห็นหมอคทาฟุบอยู่ที่ไม้หินอ่อน แล้วก็มีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งเหมือนกับเอาหนังสือมานั่งอ่านที่นี่ ก็เลยพากันปลุกให้ตื่นแล้วถามว่ามาทำไมที่เนี่ย หมอคทาก็เลยบอกว่าอ๋อมาติวหนังสือกับแก้ว แต่สงสัยกลับไปก่อนแล้วแหละ ง่วงก็เลยนั่งหลับ เพื่อนๆก็เลยบอกว่างั้นไม่เป็นไรกลับหอกันก่อนเพราะมันมืดละ เพื่อนๆก็ไม่ได้ถามอะไรต่อหลังจากนั้นอีกทุกอย่างก็ได้กลับเป็นปกติใช้ชีวิตเหมือนเดิม แล้วเวลาก็ได้เดินมาถึงวันหยุดอีกครั้งหนึ่ง เพื่อนๆก็จะได้ออกไปเที่ยวกัน ทุกคนก็ได้ชวนหมอกระทาเหมือนเดิมหมอกระทาบอกว่าไม่ไปหรอกอยากอ่านหนังสือกลัวสอบไม่ได้ ทุกคนก็ขี้เกียจขยันขยอ เออ งั้นเดี๋ยวไปเที่ยวละกันจะไปไหนล่ะนั่งอ่านหนังสืออยู่ห้องนี่แหละ พวกเราก็ได้ไปเที่ยวกันแต่เชื่อไหม วันนั้นก็ไม่สนุกอีกละ แล้วหน้าผับก็ดันมีคนมาตีกันอีก ก็เลยคุยกันตัดสินใจว่าเฮ้ยกลับเถอะ ทุกคนได้ลงความเห็นว่างั้นกลับดีกว่า คุณเชื่อไหม กลับไปที่หอ ก็ไม่เจอหมอคทา แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ไม่มีด้วย น่าจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไปข้างนอกแน่เลย นั่งรอเหมือนเดิม เวลาก็เป็นชั่วโมงละหมอคทาก็ยังไม่กลับมาเลยคุยกันว่า เอาไงดีวะเฮ้ยไปหามันไหม เพื่อนๆก็ได้ตัดสินใจว่างั้นไปหากันดีกว่าเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยออกไปที่ไหนอยู่แล้ว เอางี้ไหม เราไปหาที่เดิมเลยดีกว่าที่เดียวเผื่อไปเจอที่นั่น พอไปถึงที่หน้าตึกอาจารย์ใหญ่ เฮ้ย เจอรถมันด้วยว่ะรถมอเตอร์ไซค์มันจอดอยู่หน้าตึก แล้วมันไปไหนวะทำไมไม่อยู่ ตรงไม้หินอ่อนก็ไม่มีใคร ก็เลยพยายามเดินกลับไปหารปภ.ที่หน้าตึก ถามว่าพี่ เพื่อนผมได้มาอยู่ที่นี่ไหมรปภ.ก็บอกว่า ไม่เห็นนะครับหมอผมก็อยู่ที่นี่ตลอดเลยไม่เห็นมีใครมา พี่งั้นพี่เปิดตึกให้หน่อยได้ไหมผมจะไปหาเพื่อน คงไม่ได้ครับหมอต้องไปขอเอกสารมาก่อนเพราะว่าตึกอาจารย์ใหญ่ให้คนเข้าคนออกซีซัวไม่ได้ พี่แล้วรถเพื่อนผมมาจอดอยู่ตรงนั้นได้ไงพี่เห็นไหมเขาอยู่ที่ไหน เอ๊ะ รถเข้ามาได้ไงผมก็นั่งอยู่ตลอดนะผมไม่เห็นใครขับเข้ามาเลย งั้นเอางี้พี่ เดี๋ยวพี่เปิดตึกให้พวกผมดูหน่อยละกันจะได้ดูว่ามีโจรเข้าไปไหม ด้วยคำพูดอย่างนี้รปภ.ก็เอะใจเฮ้ยงั้นไปดูดีกว่า พอไปถึงตึกรปภ.ก็เอากุญแจมาไขที่ตึกเพราะว่าตึกนั้นน่ะล่ามโซ่ไว้อยู่ ทางเข้ามีแค่ทางเดียวและตึกก็มิดชิดมากจะให้อากาศเข้าไปก็คงจะลำบากเพราะมันเป็นห้องเย็น แต่พอเปิดประตูได้เท่านั้นแหละ คุณรู้ไหมภาพที่เห็นน่ะ คือหมอคทา นอนอยู่บนโต๊ะอาจารย์ใหญ่ คือแบบว่านอนอยู่ข้างๆอาจารย์ใหญ่เลย สภาพก็คือว่าหมอคทานอนตะแคงแล้วเอามือข้างหนึ่งไปกอดที่บอดี้อยู่ พวกเราก็ได้เข้าไปปลุกแต่ปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นก็เลยพาหมอคทา ออกมาข้างนอกตึกก่อนเดี๋ยวจะเป็นเรื่องกัน แล้วก็กำชับรปภ.ว่าพี่อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกกับใครนะเดี๋ยวซวยกันหมดแน่ๆเดี๋ยวจะเรียนไม่จบเอาแล้วพี่ก็คงจะหลุดงานด้วย พอปลุกหมอคทาตื่นก็เลยถามว่า เฮ้ยมึงมาทำไมที่เนี่ย หมอคทาเขาสลึมสลือแล้วก็ตอบไปว่าอ๋อเขามาติวกับแก้วนี่แหละ แก้วเขาบอกว่าถ้าง่วงก็นอนก่อนเลยไม่ต้องรอ ทุกคนก็ได้หันมองหน้ากันแล้วนึกในใจว่ามึงเข้าไปได้ไงวะเนี่ย จะหันไปถามรปภ.คงไม่รู้เรื่องแน่นอนว่าเข้าไปได้ยังไง ก็เลยพาหมอกระทากลับมาที่หอก่อน คราวนี้ ถึงหอก็เลยต้องเค้นถามว่าเฮ้ยมึงเข้าไปได้ไงวะ ไปทำไม หมอกระทาก็บอกว่าก็ไปกับแก้วนี่แหละเขาก็เรียนรุ่นเรานี่แหละ เพื่อนๆก็เลยนึกว่าเฮ้ย ใครวะเรียนรุ่นเราชื่อแก้วมีด้วยเหรอไม่น่ามีนะเว้ย แต่ก็ถามจนแล้วจนรอดก็ไม่มีใครรู้จักคนชื่อแก้วเลยนะ หมอกทาก็ได้พูดต่อว่า จะไม่มีได้ไงอ่ะเขายังเรียนบอดี้กับพวกเราอยู่เลย เพื่อนบอกว่าเฮ้ยจะบ้าเหรอวันนั้นน่ะมึงอ่ะเรียนกันแค่2คน หมอกทาบอกว่าไม่เรียนกันทั้งหมด3คน พอได้ยินอย่างนั้นเพื่อนหมอก็ไม่กล้าเถียงเลย ก็เลยปล่อยเรื่องนี้ให้มันผ่านๆไปซะ แต่สุดท้ายความลับก็ไม่มีในโลกสุดท้ายผู้ใหญ่ก็ได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น พอผู้ใหญ่รู้เรื่องนี้ก็เลยแจ้งไปให้ทางผู้ปกครองทราบ ว่าลูกชายได้เกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้น ทางคณะก็เลยพาหมอกทาไปพบกับจิตแพทย์ แต่ว่าจิตแพทย์ก็ตรวจดูแล้วหมอคทาก็เป็นปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แต่คุณแม่ก็รู้เรื่องด้วยก็เลยบอกว่า งั้นให้ลูกชาย ได้พักรักษาตัวอีกสักหน่อย เผื่อว่าอาการยังไม่ดีขึ้น ตอนที่หมอคทารักษาตัว ก็มีจิตแพทย์เข้าเข้าออกออก แล้วก็มาถามหมอคทาหมอคทาก็บอกเรื่องแก้วแต่ว่าก็ไม่มีใครเชื่อเลย จนมาวันหนึ่งพี่ได้ไปเยี่ยมหมอคทาก็เลยได้มีโอกาสคุยกัน แล้วก็ได้มีโอกาสถามเรื่องของแก้วว่าแก้วเป็นใคร หมอคทาก็ได้เริ่มเล่าให้ฟังว่า มึงจำชั่วโมงที่เราเรียนกับอาจารย์ใหญ่ได้ไหม ตอนนั้นน่ะมันมีหลายๆคนมากูก็นึกว่าเขาอ่ะอยู่คลาสอื่นแล้วมาเรียนเพิ่มกัน แล้วก็ได้รู้จักแก้วในวันนั้นด้วย เขาเป็นคนที่ช่วยเหลือเอาใจใส่ช่วยติว เวลาอะไรที่ไม่เข้าใจก็จะถามเขา แก้วเป็นคนที่ดีมากทุกๆครั้งที่เลิกคลาสแก้วก็จะมาติวให้ทุกครั้ง ว่างตอนเที่ยงก็จะไปทานข้าวด้วยกัน พอถึงตอนนั้น พี่ก็เริ่มสงสัยว่า หรือว่าที่คิดๆน่ะ มันจะจริงวะ ก็เลยถามหมอกทาว่าเดี๋ยวนะมึง ตอนที่ไปกินข้าวอ่ะไปกินกันตอนไหน หมอกทาก็บอกว่าก็ทุกครั้งที่เลิกคลาสนะเลิกจากตึกก็ไปนั่งกินข้าวด้วยกันน่ะ ก็นั่งอยู่ข้างมึงอยู่เลย พี่ของตู่ก็ได้คิดว่า มันมีครั้งหนึ่งที่หมอกทาจะเอากระเป๋าที่ตัวเองสะพายไว้อะ วางข้างๆแต่วันนั้นอะยกกระเป๋าออกแล้วก็เรียกว่ามามามานั่งนี่กัน ซึ่งไอเราก็คิดว่าเรียกเพื่อนเรียกพวกเรา แต่ทุกครั้งอะข้างๆหมอกทา หมอกทาแค่จะไม่ให้ใครนั่งเลยนะ เพราะว่าหมอกทาบอกว่าเฮ้ยตรงเนี้ยห้ามใครนั่ง เพื่อนๆก็ไม่ได้คิดอะไรมาก พอรู้ว่าหมอกทาเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง พี่ก็เลยถามหมอกทาต่อ หมอกทาก็บอกว่าก็นั่นแหละแก้วเขาไปนั่งอยู่อะตรงนั้นอะตลอดเลยทุกครั้งที่ไปกินข้าวด้วย พอได้ยินอย่างเงี้ยพี่ก็เริ่มขนลุกละ แล้วพี่ก็ได้ถามหมอคทาว่า งั้นเอางี้ ทำไมวันนั้นน่ะ ถึงได้ไปนอนที่ห้องของอาจารย์ใหญ่ หมอคทาก็เล่าว่าก็วันนั้นน่ะนัดกับแก้วว่าจะมาติวกับแก้วที่หอของเขา แล้วก็นอนหนุนตักแก้วแล้วก็เผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ พี่ก็เลยแกล้งถามต่อไปว่าแล้ววันนั้นน่ะ มึงเข้าไปในตึกได้ยังไง เพราะว่าตึกมันล็อก แต่ว่าพี่ก็ไม่ได้บอกนะว่าตึกที่มันนอนน่ะเป็นตึกของอาจารย์ใหญ่ หมอกทาก็ได้บอกว่าก็แก้วนั่นแหละเป็นคนเปิดเข้าไปให้ พอได้ยินอย่างนั้นน่ะ พี่ก็คิดว่าโอ้โดนดีแล้วมั้งเนี่ยขนลุกกันทั้งตัว แต่ก็เก็บความรู้สึกไว้แล้วก็พูดว่าอ๋อเป็นอย่างนั้นนี่เอง แล้วพี่ก็เลยชวนมันอะคุยเรื่องอื่นและถามว่า อาจารย์หมอให้มึงกลับอะวันไหน กลับหอได้ยังอะ เลยคุยกันจิปาถะไปแล้วพี่ก็เลยกลับมาที่หอ ผ่านมาได้อาทิตย์หนึ่ง หมอคทาก็ได้กลับมาพักที่หอแต่ก็ยังไม่ได้ไปเรียนเพราะว่าเขาตกลงความเห็นว่าสภาพจิตใจยังไม่พร้อมกัน ก็เลยให้หยุดพักไปก่อน แต่คราวนี้คือเรื่องไคลแม็กซ์กัน ช่วงเวลาที่หมอคทาอยู่ที่หอก็ใกล้ถึงเวลาที่จะฌาปนกิจ body อาจารย์ใหญ่แล้วแต่พี่ของตัวนึกสังหรณ์ใจอยู่เรื่องนึงนั่นก็คือ body ที่หมอคทานั้นรับผิดชอบยังอยู่ที่เดิมไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหน นั่นแหละทำให้พี่ของตัวได้กลับไปเพื่อที่จะดูว่า body คนนั้นน่ะเป็นใคร ก็เลยไปเพื่อที่จะเปิดดู แต่พอเปิดดูก็ตกใจ เพราะใบหน้านั้นคล้ายกับแฟนเก่าของหมอคทาที่ทิ้งหมอคทาไป เพราะว่าหมอคทาเคยเปิดรูปในกระเป๋าสตางค์ให้ดูแต่ว่ามั่นใจอยู่ว่าไม่ใช่แฟนเก่า แต่เป็นคนที่หน้าคล้ายกัน ก็เลยกลับออกไป คราวนี้ถึงวันที่จะต้องฌาปนกิจ body นั้นก็เป็น body หนึ่งที่ต้องเผาด้วย แต่พี่ของตู่ก็ยังสืบต่อว่า body คนนี้คือใคร สืบไปสืบมาสุดท้ายก็รู้ว่าชื่ออะไร ได้รู้ว่าชื่อเล่นน่ะ ชื่อแก้วจริงๆ แต่เป็นนักศึกษาแพทย์จากที่อื่น เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชน ทำการบริจาคร่างกายมาที่โรงพยาบาลนี้ คราวนี้ถึงเวลาที่ต้องส่งอาจารย์ใหญ่ทำพิธีฌาปนกิจ แต่ว่าหมอคทาไม่ได้ไปด้วย ยังพักรักษาตัวอยู่ที่ห้อง เวลานั้นประมาณบ่ายสอง ก็ได้ทำการฌาปนกิจ พอเสร็จสักประมาณครึ่งชั่วโมง พวกเราทั้งหมดก็กลับไปที่หอกัน แต่พอมาถึงที่หอ เหมือนกับว่ามีคนมุงดูกันเต็มเลย พวกเราก็เห็น ร่างที่นอนอยู่ข้างล่างนั้นน่ะ เป็นร่างของหมอคทาที่นอนจมกองเลือดอยู่ มีตำรวจ มาชันสูตรศพ พวกเราซึ่งเป็นเพื่อนหมอกทา ก็ต้องรับการสืบสวนด้วย วันนั้นเราก็ได้รู้ว่า ช่วงเวลาที่เราฌาปนกิจนั้นน่ะ มันเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่หมอกทาโดดจากชั้น 5 เพื่อที่จะฆ่าตัวตาย จากผลการชันสูตรก็คือว่า กระโดดลงมาหัวกระแทกเสียชีวิตทันที วันนั้นรปภ.ก็ต้องโดนสอบสวนด้วยรปภ.เล่าให้ฟังว่าวันนั้นตอนที่เห็นหมอกทาโดดลงมาน่ะ ข้างหมอกทามีผู้หญิงอยู่ด้วยที่โดดลงมาจากตึกนะ แต่ทางตำรวจก็ไม่ปักใจเชื่อ ทางตำรวจก็ได้เข้าไปตรวจดูที่ห้อง ก็ได้เห็นว่าในห้องมีตัวหนังสือที่เขียนด้วยดินสอ 2B เขียนไว้ว่าแก้วบวกกระทาบนที่หัวเตียงของหมอกทา เรื่องนี้เป็นข่าวที่ฮือฮาในมหาลัยในช่วงนั้นมากๆ แล้วเวลาก็ผ่านไป คราวนี้ห้องนั้นน่ะก็ต้องถึงเวลาที่คนจะต้องเข้ามาอยู่ แม่บ้านก็มาทำความสะอาด แต่ว่าเขาพยายามที่จะลบตัวหนังสือที่อยู่บนหัวเตียง ลบเท่าไหร่ก็ลบไม่ออก ทาสีทั้งห้องก็ยังผุดตัวหนังสือขึ้นมาอีก เหมือนกับว่าทาห้องทาได้แค่สีเดียวเท่านั้นคือสีขาว ที่จะลบตัวหนังสือได้ คราวนี้ก็จะมีเรื่องหลอนๆมา เรื่องเล่าก็คือว่า มันจะมีรปภ.บอกว่าช่วงเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงนั้นน่ะ เหมือนจะโดนผีหมอคาถาหลอก เหมือนคนน่ะโดดลงมาเป็นคู่จากตึกชั้น5พอวิ่งเข้าไปดู ก็ไม่เห็นใครเลย บางทีพวกนักศึกษาหรือว่าแม่บ้านที่เดินผ่านห้องนั้นน่ะ ก็จะเห็นเหมือนผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ที่ในห้อง บางที่ก็บนเตียง บางที่ก็ระเบียง จะเจอบ่อยๆมากก็ในช่วงเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมง พวกรปภ.ที่ทั้งเก่าแล้วก็ใหม่ก็โดนหลอกกันประจำ ด้วยความกลัว คนก็เลยไปปิดประตูห้องนั้นไว้ แต่พอปิดห้องไปก็ได้ยินเสียงคนน่ะทุบห้องแรงๆดังๆ คือปิดห้องไม่ได้ ต้องเปิดไว้ตลอดเวลาเลย พอเป็นอย่างนี้ทางมหาลัยเขาไม่รู้จะทำยังไงก็เลยพยายามที่จะทาห้องด้วยสีขาวไว้ตลอดให้เหมือนกับมันใหม่ตลอดเพื่อที่จะลบคำว่า แก้วบวกหมอคทา พอเรื่องนี้ผ่านไปหลายๆปีเข้า ตึกนี้ก็ได้โดนทุบ เพื่อที่จะสร้างตึกใหม่ขึ้นมานั่นเอง แล้วเรื่องนี้ก็เลือนหายไปตามกาลเวลา